ไม่พ้นลูกเกิดอีกเหมือนเดิม นี่ครับผมปลาดุกคลองสามครับผม ครับก็สวัสดี นา ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ มาพบกันอีกแล้วครับกับ GT Fishing Thailand นะฮะ สายตกแบบ โง่โง่ ก็ สำหรับวันนี้นะ หลอกเมียมาซักผ้าอีกแล้วครับ <laughs> แต่ก็ ไม่รู้ว่าจะมีผลงานไหมฮะ เพราะว่าเหมือนช่วงนี้น้ำคลองสามลดลงเยอะนะฮะ จากครั้งที่แล้วนะที่ผมน้ำขึ้นอยู่ริมนี่เลยฮะ ขาผมลงไปไม่ได้นะน้ำขึ้นถึงตรงขาผมเลย แต่ตอนนี้น้ำคลองสามเริ่มน้อยแล้วลดน้อยลงฮะ บวกกับวันนี้นะ คนซักผ้าเยอะ ข้างๆผมเนี่ย มันมีท่อน้ำทิ้งจาก ร้านซักผ้าที่ผมมาซักนะฮะ ก็ เนี่ย เต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าในน้ำจะเห็นหรือเปล่านะ หลายว่าเต็มไปหมดเลย แต่อย่างว่าฮะเอาหมายใกล้ๆนะฮะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง จะรอดไหม ก็สำหรับวันนี้นะ เอาทีเดียวเลยรวบทีเดียวเลย ก็เหยื่อที่ผมนำมาใช้นะฮะ เหยื่อสามชายฟิชชิ่งนะฮะ นี่ครับผม ของน้าโถนะฮะ เหยื่อตัวนี้นะฮะ ในเขตปทุมไม่มีขายนะ เพราะว่า หน้าร้าน แล้วก็เจ้าของเหยื่ออยู่นครราชสีมานะฮะหรือโคราชบ้านเรานี่เองนะฮะ ซึ่งนานาท่านใดที่อาจจะอยู่พื้นที่ใกล้เคียงฮะโคราชก็ลองไปหาดูได้ฮะ หรือสั่งผ่านในเพจก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะฮะ ส่วนหน้าร้านนี่อยู่ อำเภออะไรนะลืมแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้แล้วกันนะอ่ะไปดูผลงานกันดีกว่า เหมือนจะมีอาการฮะแต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาเล็กปลาใหญ่ไปดูกัน ไม่พ้นลูกเกิดอีกเหมือนเดิม <laughs> น้ำแฟบลอยป้องเลยปลาจะกินไหมเนี่ย กลัวจะโดนแต่ปลาเล็กอย่างเดียวละสิ เนี่ยมีปลาเล็กตอดอยู่นะฮะ เนี่ยตอกไว้ฮะ น่าเป็นปลาเล็กอ่ะ ไม่ทันเลยฮะ ไม้เมื่อกี้ผมได้ขึ้นมาตัวนึงแล้วนะแต่ผมลืมกดถ่ายนะผมนึกว่าผมกดถ่ายไว้ คุยหน้ากล้องไว้อย่างดีเลย <laughs> เป็นลูกตะเพียนนะตัวสัก2 นิ้วได้อยู่ตัวสักประมาณ2 นิ้วเนี่ย โอ้โหนี่ครับ ตะเพียนหางแดงครับ เดี๋ยวเราเก็บเป็นแต้มก่อนแล้วกันนะเมื่อกี้แต้มเมื่อกี้หลุดไปฮะอาจจะเก็บเป็นแต้มก่อนเดี๋ยวปล่อยแหละตัวแค่นี้ วันนี้ผมเอากระชังมาก็ขังได้ เพื่อลดการรบกวนด้วยนะ ไม่ติด ครับก็สำหรับคันที่ผมใช้ในวันนี้ก็คือ 3.6 เหมือนเดิมนะฮะสายเมน 10 ปอนด์สายหน้า 8 ปอนด์เล่นเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่ง 1 ตะขอนะครับวันนี้ เล่นเป็น 1 ตะขอ อุ้ยกิน มาแล้วครับของใหญ่ ของใหญ่อะไรเอ่ย คือปลาดุกครับผม มีปลาดุกมาอีกแล้วฮะ เหยื่อสามชายได้ผลนะฮะนี่นะ ปลาดุกคลองสามนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้เอา สวิงมานะ โอ้โห ลากขึ้นมาก่อนนะฮะนี่ <laughs> หัวโตๆเลยนะ นี่ครับผมปลาดุกคลองสามครับผมหัวโตๆเลยครับเต็มปากนะครับนี่เต็มปากครับผม มาแล้วครับผม ไซส์สวยขึ้นมาอีกหน่อยนะตะเพียนได้แต้มได้แต้มเก็บแต้มก่อน อยู่กันเป็นฝูงเพราะนั้นมันจะไม่ค่อยหนีเราเท่าไหร่ ข้อดีของมันก็คือมันไม่ค่อยหนีเราเท่าไหร่ โยนลงไปมันก็กินอ่ะมันอยู่เป็นฝูงอ่ะว่างั้นเถอะ
พ่อมันทำอะไรตรงนี้อยู่ตั้งนานแล้ว เนี่ย พ่อมันทำอะไร
เห็นไหมพ่อ
น้ำน้อยกว่าน้ำน้อยกว่าที่ก่อนนู้นตั้งเยอะเลยนะตอนน้ำ
ร้อน
เออเราก็อย่างนั้นแหละ
ไม่เคยทำ
ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำนารินมาถ้าไม่งั้นนะ จะพานารินกับพี่เจ้ไป เล่นสวนน้ำ
ไม่เคยทำอะไรให้สบายใจ
แต่มันมีชุดขายไหมอะ
ไม่มี
อะไรนะ
ไม่มีตังค์ซื้อแล้ว มีขายแต่ไม่มีตังค์ซื้อแล้ว
มีขาย
แต่ไม่มีตังค์แล้ว
ปลาขึ้นฝั่งนู้นดีมาก กวนตีน ที่ว่าแบบที่เยอะ
อย่าไปลงกล้องพ่อ อืมอืมอืม
อะไร
ถึงจะโดนนะ
เร็ว เร็ว ปลาดุกตัวใหญ่ปะ
เอ้ย โอ้ยดูได้
เหยียบตีน
แบบ
ก็อยู่ดีก็เงียบเถอะ
เดี๋ยวถ้ากล้องเขาล้มนะ
เออ
ฉันไม่ช่วยเธอนะบอกให้
แล้วลินเนี่ยพูดไม่รู้เรื่อง มาแล้วครับหางแดงครับผม
ตัวเล็ก
เออ นี่
ตัวเล็กจีจัง
หางแดงครับผมหางแดงครับ
เอาไปทอด
หางแดงแต่มันตัวเล็กเกิน
ผม
เอาไปทอด
พ่อตัวเล็ก
เอาไปทอดแล้วไปลาบ
พ่อได้ ตัวเล็ก
อ่ะครับก็ สมควรแก่เวลานะฮะผบ.มาตามแล้วครับ ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสิ้นสุดของคลิปแล้วฮะกับเวลา1 ชั่วโมงนะฮะผลประกอบการของเราก็ จริงๆผมได้ตะเพียนตัวแรกมาตัวหนึ่งฮะแต่ผมลืมกดถ่ายนะฮะก็ในกระชังตอนนี้ก็มีอยู่แค่3 แต้มนะฮะ ซึ่ง เอ๊ะ4แต้มป่ะ มีอยู่4แต้มนะฮะตอนนี้นี่ในกระชังก็มีอยู่4แต้มนะฮะ คือเป็น หางมีเป็นตะเพียนหางแดง2นะฮะแล้วก็ตะเพียน1เดี๋ยวตะเพียนหางแดงกับตะเพียนเนี่ยเดี๋ยวผมจะปล่อยแล้วกันเนาะ ผมจะเอาแต่ปลาดุกกลับนะฮะวันนี้เหมือนเดิมไหมเพราะว่า ปลาตะเพียนเอาไปก็ไม่พอกินครับ ตัวมันเล็กไม่พอกินตัวนิดเดียวเองเนี่ย ก็เดี๋ยวปล่อยเลยนะ ปล่อยเลยอ่ะ เดี๋ยวไว้รอโตก่อนนะฮะแล้วค่อยมาเอาใหม่ ก็ วันนี้ก็จะเอาปลาดุกกลับตัวเดียวนะฮะเพราะว่าเอา ไปทำกินได้ตัวนี้ไซส์นี้ทำกินได้นะ ก็ถือว่า สำหรับ GT วันนี้กับ1ชั่วโมงก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผม ถือว่าโอเค GT แต้มไม่เยอะอยู่แล้วฮะแต้มเล็กแต้มไม่เยอะนะฮะ ก็โอเคครับถ้าชอบใจคลิปของ GT Fishing Thailand นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ต่อไปของเรานะเรามีคลิปลงเรื่อยๆนะ ก็ ส่วน หมายหน้าเราจะไปเจอกันที่ไหนก็ไว้เจอกันคลิปหน้าดีเลยดีกว่าครับผมลิ้นพันครับ โอเคครับรีบไปครับหาข้าวกินดีกว่า